วันนี้ฉันกลับมาในเว็บ dark web อีกแล้วนะ ครั้งที่แล้วอ่ะฉันได้สั่งซื้อแก๊งอาชีวะไป ครั้งนี้ ฉันจะมาสั่งอะไรอีกต้องมารอดูกันเลย อืมอันแรกมันมีตั้งแต่ ผีกระสือ ผีนางรำ ผีกระหัง ผี อะไรเนี่ยผีลูกเสือเหรอ เออฉันเอาอะไรดีนะ ผีกระสือราคาหนึ่งล้านผีกระหังราคาหนึ่งล้านห้าแสน ผีนางรำราคา สองแสนเก้า ผีนางรำถูกสุดเลยวะ แล้ว ผีลูกเสือราคา สองล้านงั้นฉันเอาผีลูกเสือแล้วกันเพราะแพงสุดฉันรวย รวยใช่ไหม นั่นแหละติ๊ก โอเคส่งสินค้าไปเรียบร้อยติดต่อไปที่อีเมลเลย เรียบร้อยโอเคเขาจะมาส่งในสองชั่วโมงข้างหน้างั้นเราไปรอดูกันเลย เฮ้ย ฉันมองเห็นไปไกลๆฉันนึกว่าฉันนึกว่า The Hulk The Hulk หลายตัวเฮ้ยอย่าบอกนะว่านั่นมันลูกเสือ เฮ้ย ไหนลองดูก่อน เฮ้ยมันมันมันจะทำอะไรกันวะน่ะไอไอพวกมันเหมือนคนฟางเลยมันเหมือนแบบพวก ที่อยู่ในนาแล้วก็ เหมือนแบบผีลูกเสือ อืม อืม มัน ผีลูกเสือ มันเป็นแบบมันไม่เหมือนผีลูกเสือ ทำไมมันไม่เหมือนผีลูกเสืออะไรวะเนี่ยมันเหมือนมันไม่เหมือนในลูกเลย เฮ้ยไม่เป็นไรไปดูก่อนดีกว่า เราได้พวกมาเป็นลูกเสืออีกหลายคนแล้ว ฉันตกใจแล้ว ต่อไปมันต้องเจอกับพวกอัศวิน อัศวิน เลฮาร์ด เอ้ยจะทำไรอ่ะอย่ามาบุกเมืองของฉันนะเออโดนกระสุนยิง แต่ฉันไม่เป็นไรหรอกเออ ฉันกลัวจังเลย เมื่อใครจะชนะเนี่ยเอ้ยผีลูกเสือชนะอีกแล้ว เอออย่าพวกเอ็งอย่าเข้ามานะพวกนายพวกแกอย่าเข้ามานะ พวกแกอย่าเข้ามาหาฉันฉันกลัวแล้ว เออเออนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เออ นะโมตัสสะ เออกลัว เออเออเออฉันตายแล้วฉันไม่น่าใจกล้าเลย อ้าวทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่มันฝันซ้อนฝันหรอวะเนี่ยตอนที่ฉันสั่งผีลูกเสือไปมันน่าจะเป็นความจริงแต่อันนี้มันน่าจะเป็นฝันซ้อนฝันเฮ้ยน่ากลัวจังเลย ฉันอยากกลับไปในโลกความจริง โอ้กองทัพซามูไรไม่ช่วยแล้วทุกคน นี่จึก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 โอ้ ไม่ใช่กองทัพซามูไรกองทัพนินจาเออกองทัพนินจาตายหมดแล้วฉันกลัวจังเลย ฉันกลัวมากๆเลย อ่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสัมพุทธัสสะ เออ ถ้าถ้าถ้าพวกมันเข้ามาฉันก็ต่อยเอาเลย มันอยู่ไหนแล้ววะ เออ ฉันก็คือผีลูกเสือเออผีลูกเสือผีลูกเสือผีลูกเสือ อะไรฉันก็ใจกล้าอ้าเออ เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่ฝันซ้อนฝันอีกแล้วอะ เอ้ยน่ากลัวฉันอยากกลับไป แบบไม่แบบเป็นความจริงเหมือนเดิมนะไม่ใช่ฝัน กองทัพช้างมาแล้วเออชื่อชาชื่อชา กองทัพช้างตายหมดแล้วเออ เออฉันโดนยิงไปด้วยเออ ฮะนี่มันฝันซ้อนฝันจริงๆเหรอเนี่ยไม่ได้การแล้วฉันฉันเปิดเว็บ dark web ไหวเลย นี่ แก๊งนี้ที่ฉันสั่งมาแล้วแก๊งอาชีวะให้มันมาต่อสู้กันเลย มา เรียบร้อยสั่งมาแล้วจะมาส่งใน ห้าวินาทีห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค <laughs> ถูกป่ะเนี่ย มาเร็วเก่งอาชีวะที่หนูอยากได้เก่งอาชีวะที่หนูอยากใส่อาชีวะคิดว่าซื้อนี่ นะเนี่ยชีวะหรืออะไรวะเนี่ยปึ้งปึ้งปึ้งให้มันต่อสู้กันไปก่อน ปึ้ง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  ปึ้ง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  บอกได้ก่อนเลยว่าลูกเสือกับแกก็ชื่อว่าธนาสร้างเอง ฮะเหมือนเราเห็นมนุษย์ตัวใดตัวหนึ่งว่ะ เหมือนฉันเห็นมนุษย์ตัวใดตัวหนึ่ง เฮ้ย เหมือนฉันเห็นมนุษย์ตัวใดตัวหนึ่ง นั่นไง เจอแล้ว <laughs> เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรมัน ฮ่าอย่าว่าชีวิตฉันเถอะ เจ็บ แกกับชีวะกับลูกเสือหายไปไหนอะนะ วันนี้ฉันคงมาเล่าความจริงแล้วสินะ ฮะ โลกความจริงถูกเปิดเผยแล้ว เล่าความจริงมาแล้วโอ้ย โอ้ย เหนื่อยมากเลย นี่มันไม่ใช่โลกความจริงแล้วแก แกกลับไปโลกความจริงไม่ได้หรอกเออ เออ เพราะที่นี่มันเป็นโลกของวิญญาณมันไม่ใช่โลกความฝัน และที่ตายและเกิดใหม่นั้นเพราะโยมบาลกำลังดูแกอยู่แล้วให้แกเกิดใหม่แล้วก็ไปทรมานทรมานเรื่อยๆ อย่าบอกนะว่า เจ็บจังเลยบ๊ายบายเจ็บเจ็บจมูกจูบฝันดีฝันดี